chúng ta đi lại tốt thêm nữa thêm thêm tôi cho tôi sai không, không nó sai tôi muốn thế nào nói, có ba nó trong đó đi cho đi đó, lỗi nào vẫn chờ hay mà nó, nãy cho xong mất luôn. <laughs> 对对对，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 对

ใช่คนจับตัวที่นีแปลกไปเยอะคอสีนะเอ้เท่ากันบ่มามาตายเดีกันตเป็นที่อยตอเปนทีกูจะเนื้อแาเลยอ๋อยอะก็ตงกูเลยอ๋ไม่ต้องต่ตงต๋อเียวนนเดียจังทุกอ่ลเนะอ

ก็เดี๋ยวพอถอดก็เดี๋ยวส่วนในใจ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 ก็เดี๋ยวส

ชมอจีเอชิ้มอเลี่ได้เอาไปฉาบตอนนีเอาทั้งเกิด้ไปฉาหน่โอเคนี่สจอมาส่คนตัวเดียวไอ้เมื่อกีอเดียคนนะองเปแม่็ตลอดแม่ก็ม้ม่ก็อาอ่ะคนเดียใครฉันได้อยู่เอ้แมก็ดปะตาเออแค่จอนใแ้แมใช้หมปิ้ง้ม่ไปฮูน่จิตใจตุ้นถึงดี๋ยวจะปลแน่

Ayah. Dah makan sushi Dah.